ที่เด็ดของช่อนี้นะครับ ในรุ่นไพรีพินาศก็คือช่อชนวนมวลสารของงานผมที่ทำมาหลายรุ่นนะครับ อ่ามันหลักๆเลยจะมีชนวนมวลสารของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ต้นตำรับ อ่าพระมเหสวนชื่อดังนะครับ ที่ได้รับมอบจากมือหลวงพ่อวิมลมานะครับ เป็นมวลสารชินเงินกรุแท้เลยจริง ๆนะครับ อ่าผ่านการทำเหรียญหลายรุ่นนะครับ ต่อมาเรื่อยๆ
นี่อันนี้มีมวลสารพระมเหสวน
นะครับอ่า แล้วก็มี
หก เจ็ดร้อยปีใช่ไหมพี่
มวลสารของครูบาอาจารย์มากมาย คือเวลาเราต่อยอดต่อยอดต่อยอดเนี่ยนะครับเวลาเป็นหลอมเนี่ย มันจะเหลือก้านช่อเอาไว้ แล้วไม่เคยทิ้ง ล่าสุดก้านช่อนี้ก็งานเจ้าสัวหลวงปู่รอด
อ๋อ
นี่ครับก้านช่อที่
การช่อสายเหนียวเลย
คุณแผน อ่านี่คุณแผนหลวงปู่รอดเนี่ยล่าสุดมาคือชนวนมันจะอยู่ในนี้หมด ทิ้งไม่ได้นี่นะครับ ทิ้งแล้วเสียดายนะครับ เพราะผมเป็นคนหวงมวลสารมากนะไพรีพินาศหลวงพ่อโชคชัยครับ อันนี้ก็จะอยู่ในงานหล่อโดยมีงานหล่อด้วย จุจุ นะ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ
อันนั้นเป็น